วัชรพลมีนะโยธินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนหนึ่งเต็มๆครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่มีนะโยธินครับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพเราเนาะมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ครับผม ก็มี เปียกอุดรมีไวเลอร์มีรุ่นพี่หลายคนในค่าย
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
อ่าบู๊ครับ
อืมแล้ว
ครบเครื่องครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับเอ่อพุทโธ เคยเจอกันยัง
ยังครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มีเขาเหนียวแน่นครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ เออวางมา
ก็คือ
ดีครับเยอะ
ไปตามสไตล์เราเรื่อยๆเนาะก็ดูอาวุธเขาด้วยว่างั้นเถอะ
ครับผม ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้เมื่อต้นเดือนใช่ป่ะ
ครับผม
วันนั้นเราเจอใคร
เจอกับ เพชรพนัสครับ
เป็นไง
ครับชนะผม
วันนั้นชนะเพชรพนัสมา
ครับ
ใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็ต่อเลย
ครับผม
วันนั้นต่อยเวทนี้เลยป่ะ
เวทนี้เลย
อืมวันนี้ก็ต่อเป็นไฟต์ที่สอง
ครับผม
อย่างวันนั้นกับวันนี้ร่างกายเราคิดว่าเป็นไงบ้างตอนนี้
วันนี้ดีกว่า
อืมร่างกายพร้อมกว่าเนาะอย่างวันนั้นเพิ่งเป็นไฟต์แรกที่หยุดไปนานใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเต็มที่
ครับ
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา กี่ร้อยแล้ว
ก็จำไม่ได้เลย
ถึงร้อยได้เนาะ เราคนจังหวัดอะไรครับ
สุโขทัยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพี่น้องชาวสุโขทัยช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยนะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะครับขอบคุณน้องชาย
ครับ ครับ